นี่ครับก็อยู่กับผม Mairider นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาทำตามคำสัญญานะครับ ถ้าน้องเจจีติดเซม เราจะมาขึ้นดอยสุเทพกัน ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาจากทาง บาศรีวิชัยแล้วนะครับ เป้าหมายของเราคือบันไดพญานาควัดพระธาตุดอยสุเทพนะจ๊ะ ว้าว
One hour later.
เออ ลืมไปว่าวันนี้มีผู้ช่วยมาหนึ่งคนครับผม จาก channel The คาวนะจ๊ะ อีกแล้วเหรอ วันนี้บอกเลยว่ายัดเยียดน้องมาครับยัง เพราะไม่มีใครดูรถให้ผมฮะ เอาจอดไว้ข้างล่างก็รู้สึกอันตรายเหลือเกิน
Two hours later.
ตอนนี้ หกโมงสองนาที วิ่งขึ้นมาแล้ว เจ็ดจุดสี่ห้าโล <sighs> เมื่อกี้เราเจออะไรนะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติ เดินเอาหน้าเดิน เดินไปข้างหน้า เดินไม่ขึ้น ก็เดินถอยหลัง <laughs> เฮ้ย มันเหมือนมีอะไรดึงเราขึ้นไป ใช่ไหม <laughs> เดินเดินเดินไปข้างหน้าเนี่ย เนี่ยอ่ะ มันก็ชันขึ้นไปนะ เออ อันนี้คือระดับระดับกล้อง เออ <laughs> เดินหน้าขึ้น เดินไม่ไหว ต้องเดินหลังขึ้นงี้ว่ามันมีแรงส่งมาจากไหนไม่รู้ ขึ้นดีจัง
Three hours later.
ตอนนี้ก็ถึงถึงดอยสุเทพแล้ว สุดแล้ว โอเค ตามสัญญา ถึงละ โอ้เหมื่อยแข็งเหมื่อยขา
ของจริงครับของจริง ไม่มีครับไม่มีไม่มีโกงครับแน่นอน
ไม่มี อืม นี่แน่เลยอึ๊บ สำหรับ คลิปนี้ โอ้ ปวดขา ไม่ได้เดินนานนะไม่ได้ออกกำลังนาน นะ ไปละ